ถ้าเด็กๆมีเวลาว่างทั้งวันไม่มีอะไรทำเลย เด็กๆจะเลือกทำอะไรดีครับ งั้นเราไปฟังน้องสองคนเลยนะครับ พี่อั่งเปาและน้องโป๊ยเซียน
สวัสดีค่ะ หนูพี่อั่งเปาอยู่ชั้นม .หก ค่ะ หนูคิดว่าถ้าเรามีเวลาว่างนอกเหนือจากการเรียนนะคะ หนูจะเอามานอนพักผ่อนให้เต็มที่และออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราต้องเรียนนะคะ มันจะมีทั้งการเรียนที่เราต้องทำความเข้าใจของเนื้อหา มามีการบ้าน มีงานต่างๆที่ต้องกลับมาทำทำให้เรารู้สึกว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ปวดเมื่อยร่างกายอะไรแบบนี้ได้ ก็เลยคิดว่าถ้ามีสักวันหนึ่งที่เราจะไม่จำเป็นต้องเรียนเลยแม้แต่นิดเดียว ก็อยากจะให้ทุกคนได้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลับเยอะๆเลยค่ะ หลับจนกว่าจะเต็มอิ่ม แล้วก็ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยเพื่อให้รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทำให้เราแข็งแรงมากขึ้น จะดีต่อทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโป๊ยเซียนอยู่ชั้นม .หนึ่ง ค่ะ ถ้าหนูมีเวลาว่างทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเรียนหนังสือเลย หนูจะใช้เวลาในการพักผ่อนค่ะ เช่น การดูหนังฟังเพลง หรือการใช้เวลากับครอบครัว หรือว่าการออกไปเจอเพื่อนค่ะ และหนูก็คิดว่าหนูจะใช้เวลาในการหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าสิ่งที่หนูจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตค่ะ เพราะว่ามันทำให้หนูรู้สึกมีความสุข รู้สึกสมองปลอดโปร่งและทำให้มีแรงและกำลังใจในการกลับไปเรียนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากฟังครับก็เห็นเด็กทั้งสองคนพูดคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่าพักผ่อนเนาะอีกคนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการนอนให้เต็มที่อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการคลายเครียดด้วยวิธีอื่นๆ วันนี้เราก็เข้าใจแล้วนะว่าถ้าเด็กตั้งใจเรียนมากๆเนี่ยเช่นสองคนเนี่ยเขาเรียนได้สี่จุดศูนย์เขาตั้งใจเรียนห้องเรียนมากๆตั้งใจทำงานมากเพราะฉะนั้นวันหยุดเนี่ยเขาก็เลยอยากจะพักผ่อน วันนี้นะครับก็ลองถามดูว่าบางทีเราเห็นเด็กๆนี่เครียดมาก ก็ต้องดูว่าเขาตั้งใจเรียนห้องเรียนหรือยังแต่เด็กนะครับที่สมมุติว่าคลายเครียดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเนาะวันหยุดก็ไม่ทำอะไร วันธรรมดาก็ไม่ค่อยทำอะไรนะครับเรียนที่โรงเรียนก็เรียนไปงั้นๆเด็กอย่างนี้จะขาดเป้าหมายในชีวิต เพราะงั้นเป้าหมายชีวิตจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะทำอะไรในแต่ละวัน และในแต่ละวันมันไม่ใช่แค่ดูแค่วันหยุดมันต้องดูว่าระหว่างวันในสัปดาห์เขาทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับเราต้องมองให้กว้างให้ลึก และเราจะเข้าใจเด็กมากขึ้น และถ้าผู้ใหญ่อยากให้ผมช่วยนะครับ ให้ลูกมีเป้าหมายชีวิต ทักทายผมมาได้เสมอครับ ผมดรหนุ่มไฮเดนโค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายมือ